โปรสุดคุ้มไหว้วันสำคัญที่สุดแห่งวันสังกตีจตุรถีรับพรสองเท่าวันอังการกีจตุรถีหนึ่งเดียวของปีนี้ กับโปรโมชั่นสุดคุ้มจากร้านเทวาลาดูซื้อ แปด รายการแถมอีก ห้า รายการ หนึ่ง ขนมลาดูมะม่วงนมสด เก้า ลูก สอง ขนมโมทกะมะม่วงนมสด เก้า ลูก สาม ขนมลาดูมะพร้าวมะม่วงนมสด เก้า ลูก สี่ ข้าว เก้า สีมงคลแบบรวม หนึ่ง กระปุก ห้า ธัญพืช เก้า ชนิดมงคลแบบรวม หนึ่ง กระปุก หก ปัญจเมวา ห้า ชนิดแบบรวม หนึ่ง กระปุก เจ็ด สบายวิ้งวิ้งสีแดง หนึ่ง ผืน แปด หนูประดับพลอยสีส้มสวยงาม หนึ่ง ตัว และของแถม ห้า รายการตามรายละเอียดในคลิปเลยจ้าสำหรับลูกค้าของร้านเทวาลาดูนะคะ วันนี้หนูนาจัดโปรโมชั่นแบบคุ้มมากๆเลยมาให้กับลูกค้าในวันสำคัญของพระองค์ในวันนี้ จากราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ขายเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และที่สำคัญมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ